เดือด รองอธิบดีกรมป่าไม้นำชุดพญาเสือ พร้อมทหารเรือและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ บุกเขานาคเกิดจังหวัดภูเก็ต หลังได้รับร้องเรียนว่ามีกลุ่มนายทุน และคนมีสีร่วมกันบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เจ้าหน้าที่พบสิ่งปลูกสร้างเพียบ ทั้งร้านอาหารหรู ปางช้าง และบ้านพักตากอากาศกลางป่า โดยเฉพาะร้านอาหารที่ให้บริการนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ แต่กลับไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้แม้แต่รายเดียว ทีมพญาเสือเร่งตรวจสอบจับพิกัดดาวเทียม เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายทุกกรณี หลังพบการบุกรุกขยายตัวอย่างหนักในพื้นที่ ซึ่งกำลังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของภูเก็ต ป่าถูกกลืนโดยผลประโยชน์ กรมป่าไม้ประกาศชัด ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมาย ทุกตารางเมตรของผืนป่าต้องคืนให้ธรรมชาติ